ตัวอย่างข้อสอบวิชาเอกการประถมศึกษาสำหรับสอบบรรจุครูผู้ช่วยและใบประกอบวิชาชีพ ข้อ หนึ่ง การวิเคราะห์หลักสูตรก่อนนำไปใช้ในสถานศึกษา ควรเริ่มจากขั้นตอนใดเพื่อให้เห็นภาพรวมและความสอดคล้องของหลักสูตรมากที่สุด ตอบจ วิเคราะห์โครงสร้างหลักสูตรและสาระการเรียนรู้รายชั้นปี ข้อ สอง การกำหนดจุดประสงค์รายวิชาให้มีคุณภาพ ต้องอาศัยหลักการใดมากที่สุด ตอบก ต้องเขียนให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดและผลลัพธ์การเรียนรู้ ข้อ สาม หากหลักสูตรสถานศึกษากำหนดตัวชี้วัดไว้สูงกว่าหลักสูตรแกนกลางมากเกินไป อาจเกิดผลเสียใดตามหลักการออกแบบหลักสูตร ตอบค หลักสูตรขาดความเป็นไปได้ feasibility และเกินพัฒนาการผู้เรียน ข้อ สี่ การบูรณาการหลักสูตรฐานสมรรถนะ Competency Based Curriculum ต้องเน้นองค์ประกอบใดเป็นหลัก ตอบง ผลลัพธ์การปฏิบัติจริงของผู้เรียน ข้อ ห้า เมื่อโรงเรียนต้องการปรับหลักสูตรสถานศึกษาให้เข้ากับบริบทท้องถิ่น สิ่งใดควรทำเป็นอันดับแรก ตอบจ สำรวจความต้องการของชุมชนและผู้เรียน ข้อ หก ในกระบวนการออกแบบหลักสูตรโดยใช้ Backward Design ขั้นตอนแรกต้องทำอะไร ตอบจ ระบุผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวัง Learning Outcome ข้อ เจ็ด ตัวชี้วัดในหลักสูตรแกนกลางมีความหมายตรงกับข้อใดมากที่สุด ตอบจอ ความรู้และทักษะที่ผู้เรียนต้องแสดงให้เห็นเป็นหลักฐาน ข้อ แปด การจัดทำโครงสร้างรายวิชาให้มีความต่อเนื่อง จำเป็นต้องมองภาพรวมเรื่องใด ตอบคอ ลำดับความยากง่ายของการเรียนรู้ตลอดปี ข้อ เก้า หากหลักสูตรสถานศึกษากำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับสูง แต่กิจกรรมยังเป็นแบบท่องจำครูควรดำเนินการใด ตอบก ปรับกิจกรรมให้สัมพันธ์กับระดับผลลัพธ์ ข้อ สิบ การปรับหลักสูตรให้รองรับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควรมุ่งเน้นข้อใดมากที่สุด ตอบจอ เสริมทักษะคิดวิเคราะห์สื่อสารทำงานร่วมกันและใช้เทคโนโลยี ข้อ สิบเอ็ด การประเมินหลักสูตรต้องเริ่มจากเกณฑ์ใดเป็นหลัก ตอบคอ การบรรลุผลลัพธ์ตามมาตรฐานการเรียนรู้ สมรรถนะ ข้อ สิบสอง ในการวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อทำรายวิชาพื้นฐาน ครูต้องให้ความสำคัญกับสิ่งใดก่อนการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ ตอบจอ ตัวชี้วัด สมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ข้อ สิบสาม หลักสูตรแบบ บูรณาการธีมเบส เหมาะสำหรับสถานการณ์ใดที่สุด ตอบงอ ต้องการเชื่อมโยงเนื้อหาหลายกลุ่มสาระผ่านหัวข้อเดียว ข้อ สิบสี่ หากพบว่าหลักสูตรสถานศึกษามีเนื้อหามากเกินไปในระดับประถมควรดำเนินการอย่างไร ตอบงอ วิเคราะห์ความสำคัญและเลือกเนื้อหาที่เป็น Big Idea ข้อ สิบห้า ลักษณะสำคัญของการออกแบบหลักสูตรฐานสมรรถนะคือข้อใด ตอบขอ เน้นกระบวนการและผลลัพธ์เชิงปฏิบัติ ข้อ สิบหก เมื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาใหม่ ครูจำเป็นต้องทบทวน มาตรฐานการเรียนรู้เพื่อวัตถุประสงค์ใด ตอบงอ เพื่อให้ผู้เรียนได้บรรลุเป้าหมายการศึกษาในระดับชาติ ข้อ สิบเจ็ด การจัดทำแผนการเรียนรู้รายปีต้องคำนึงถึงอะไรเป็นหลัก ตอบจอ ลำดับเนื้อหาที่สอดคล้องกับระดับพัฒนาการและโครงสร้างหลักสูตร ข้อ สิบแปด การวิเคราะห์ภาระงานของผู้เรียน Learning Load มีความสำคัญต่อการจัดหลักสูตรเพราะเหตุใด ตอบก ป้องกันไม่ให้เด็กเรียนหนักหรือเนื้อหาเกินวัย ข้อ สิบเก้า เมื่อโรงเรียนต้องจัดหลักสูตรให้ตอบสนองท้องถิ่น ควรออกแบบสาระเพิ่มเติมโดยใช้หลักใด ตอบก ความเหมาะสมกับวัยและความสามารถผู้เรียน ข้อ ยี่สิบ การกำกับติดตามหลักสูตร Curriculum Monitoring ต้องเน้นข้อมูลใดมากที่สุด ตอบค หลักฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนตามผลลัพธ์ที่ตั้งไว้ ข้อ ยี่สิบเอ็ด การออกแบบหลักสูตรแบบ Backward Design เริ่มจากขั้นตอนใด ตอบค กำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้ ข้อ ยี่สิบสอง Executive Function อี เอฟ ด้าน Working Memory สำคัญอย่างไรต่อการออกแบบหลักสูตร ตอบค ช่วยให้นักเรียนประมวลผลข้อมูลและแก้ปัญหาในระยะสั้น ข้อ ยี่สิบสาม Cognitive Flexibility ช่วยส่งเสริมอะไรในการเรียนรู้ตามหลักสูตรฐานสมรรถนะ ตอบขอ การคิดแก้ปัญหาแบบหลายมิติ ข้อ ยี่สิบสี่ การวิเคราะห์ความพร้อมผู้เรียนก่อนออกแบบหลักสูตรช่วยในเรื่องใดมากที่สุด ตอบขอ การปรับระดับความยากง่ายให้เหมาะสมกับ อี เอฟ ของผู้เรียน ข้อ ยี่สิบห้า การบูรณาการ Executive Function อี เอฟ เข้ากับหลักสูตรแกนกลางต้องเริ่มจากองค์ประกอบใด ตอบจอ ผลลัพธ์การเรียนรู้และตัวชี้วัด ข้อ ยี่สิบหก การใช้โครงงาน Project Based Learning ในหลักสูตรช่วยเสริม อี เอฟ ด้านใดได้มากที่สุด ตอบขอ Working Memory และ Planning ข้อ ยี่สิบเจ็ด การออกแบบกิจกรรมประเมินในหลักสูตร Executive Function อี เอฟ ควรเป็นแบบใด ตอบก ประเมินการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาและการวางแผน ข้อ ยี่สิบแปด Self Regulation ใน อี เอฟ เกี่ยวข้องกับการออกแบบหลักสูตรอย่างไร ตอบจอ ช่วยให้นักเรียนยับยั้งพฤติกรรมและควบคุมอารมณ์ขณะเรียน ข้อ ยี่สิบเก้า เมื่อออกแบบหลักสูตร อี เอฟ ต้องพิจารณาการจัดลำดับกิจกรรมอย่างไร ตอบขอ เริ่มจากกิจกรรมง่ายไปยากเพื่อรองรับ Working Memory ข้อ สามสิบ การเชื่อมโยง Executive Function อี เอฟ กับการประเมินผลในหลักสูตรควรทำอย่างไร ตอบคอ วัดทั้งกระบวนการคิดการวางแผนและผลลัพธ์ ข้อ สามสิบเอ็ด การจัดหลักสูตรฐานสมรรถนะ Competency Based Curriculum ควรเน้นอะไรในการออกแบบ Executive Function อี เอฟ ตอบคอ การปฏิบัติจริงและการแก้ปัญหา ข้อ สามสิบสอง การประเมินความสามารถ Executive Function อี เอฟ ของนักเรียนในหลักสูตรต้องพิจารณาปัจจัยใดมากที่สุด ตอบจอ การจัดการเวลาการวางแผนและการยับยั้งตนเอง ข้อ สามสิบสาม การวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อเสริม Executive Function อี เอฟ ควรเริ่มจากอะไร ตอบก วิเคราะห์ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวัง ข้อ สามสิบสี่ เมื่อออกแบบกิจกรรม Executive Function อี เอฟ สำหรับเด็กป สาม สิ่งใดสำคัญที่สุด ตอบขอ ต้องสอดคล้องกับพัฒนาการ อี เอฟ ของวัย ข้อ สามสิบห้า การออกแบบหลักสูตร Executive Function อี เอฟ ควรบูรณาการกับเนื้อหาวิชาอย่างไร ตอบก ผสม อี เอฟ เข้าในกิจกรรมและผลลัพธ์การเรียนรู้ของทุกวิชา ข้อ สามสิบหก การใช้ Mind Map ในหลักสูตรช่วยเสริม Executive Function อี เอฟ ด้านใด ตอบขอ Cognitive Flexibility และ Organization ข้อ สามสิบเจ็ด การออกแบบกิจกรรมให้เด็กต้อง เปรียบเทียบสังเกตแก้ปัญหา ช่วย Executive Function อี เอฟ ด้านใด ตอบก Working Memory Cognitive Flexibility ข้อ สามสิบแปด การประเมิน Executive Function อี เอฟ แบบ Performance Based Assessment ดีอย่างไร ตอบคอ ประเมินการใช้ อี เอฟ จริงในสถานการณ์จริง ข้อ สามสิบเก้า การออกแบบหลักสูตร Executive Function อี เอฟ ต้องสอดคล้องกับมาตรฐานใดมากที่สุด ตอบขอ มาตรฐานหลักสูตรแกนกลาง ข้อ สี่สิบ ครูต้องติดตามผล Executive Function อี เอฟ ของนักเรียนในหลักสูตรอย่างไร ตอบงอ สังเกตพฤติกรรมและประเมินกระบวนการคิดในการทำกิจกรรมจริง ข้อ สี่สิบเอ็ด ทฤษฎีการเรียนรู้แบบพฤติกรรมนิยม Behaviorism เน้นหลักการใดมากที่สุด ตอบก การสร้างแรงจูงใจและการตอบสนองที่ถูกต้องโดยการเสริมแรง ข้อ สี่สิบสอง ทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ Constructivism เน้นการจัดการเรียนรู้แบบใด ตอบจอ นักเรียนสร้างความรู้ด้วยตนเองผ่านประสบการณ์ ข้อ สี่สิบสาม ทฤษฎีการเรียนรู้สังคม Social Learning Theory ของบันดูราเน้นข้อใด ตอบคอ การเรียนรู้เกิดจากการสังเกตและเลียนแบบพฤติกรรมของผู้อื่น ข้อ สี่สิบสี่ หากต้องการพัฒนาความคิดวิเคราะห์ของนักเรียนชั้นป .ห้า ตาม Bloom's Taxonomy ครูควรออกแบบกิจกรรมใด ตอบคอ วิเคราะห์เปรียบเทียบกรณีศึกษาและอธิบายเหตุผล ข้อ สี่สิบห้า การเรียนรู้โดยใช้โครงงาน Project Based Learning เหมาะกับทฤษฎีใดมากที่สุด ตอบขอ Constructivism ข้อ สี่สิบหก การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีลักษณะสำคัญใด ตอบขอ นักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้และคิดอย่างมีวิจารณญาณ ข้อ สี่สิบเจ็ด ทฤษฎีการเรียนรู้เชิงความรู้ความเข้าใจ Cognitive Learning Theory มุ่งเน้นอะไร ตอบจอ กระบวนการคิดความเข้าใจและการประมวลผลข้อมูล ข้อ สี่สิบแปด การเรียนแบบ Cooperative Learning ส่งผลดีต่อข้อใดมากที่สุด ตอบคอ การทำงานร่วมกันพัฒนาทักษะสังคมและ อี เอฟ ข้อ สี่สิบเก้า การใช้ทฤษฎี Multiple Intelligence ของการ์เนอร์ในการสอนต้องทำอย่างไร ตอบขอ จัดกิจกรรมหลากหลายครอบคลุมหลายด้านของความฉลาด ข้อ ห้าสิบ การสอนแบบ Direct Instruction มีจุดเด่นข้อใด ตอบจอ เน้นการถ่ายทอดความรู้จากครูอย่างชัดเจนและเป็นระบบ ข้อ ห้าสิบเอ็ด การออกแบบกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ Creative Thinking ครูควรจัดให้สอดคล้องกับทฤษฎีใด ตอบขอ Constructivism ข้อ ห้าสิบสอง การใช้เทคนิคการถามคำถามแบบ Socratic Questioning ช่วยพัฒนาทักษะใด ตอบจอ การคิดเชิงวิพากษ์และวิเคราะห์ ข้อ ห้าสิบสาม การสอนแบบ Flip Classroom ช่วยเรื่องใดมากที่สุด ตอบก การมีส่วนร่วมและลงมือทำกิจกรรมเชิงวิเคราะห์ในชั้นเรียน ข้อ ห้าสิบสี่ การสอนตามทฤษฎี Experiential Learning ของโคบต้องให้เด็กทำอย่างไร ตอบขอ ลงมือปฏิบัติและสะท้อนความคิดจากประสบการณ์ ข้อ ห้าสิบห้า การประเมินผลแบบ Authentic Assessment สอดคล้องกับทฤษฎีใด ตอบขอ Constructivism ข้อ ห้าสิบหก การใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบ Discovery Learning มีจุดเด่นข้อใด ตอบจอ นักเรียนค้นพบความรู้ด้วยตนเองและพัฒนาทักษะคิดวิเคราะห์ ข้อ ห้าสิบเจ็ด การจัดการเรียนรู้แบบ Inquiry Based Learning เหมาะกับระดับใดและเน้นอะไร ตอบจปหนึ่งปศูนย์จุดหก เน้นการค้นคว้าคำตอบและแก้ปัญหา ข้อ ห้าสิบแปด การสอนแบบ Differentiated Instruction มีวัตถุประสงค์สำคัญคืออะไร ตอบขอ ปรับวิธีการเรียนการสอนให้เหมาะกับความแตกต่างของนักเรียนแต่ละคน ข้อ ห้าสิบเก้า การใช้สื่อและเทคโนโลยีช่วยเสริมทฤษฎีการสอนใดได้ชัดเจนที่สุด ตอบคอ Constructivism และ Cognitive Learning ข้อ หกสิบ การจัดการเรียนการสอนที่รวม อี เอฟ Active Learning และทฤษฎี Constructivism ช่วยผู้เรียนในด้านใดมากที่สุด ตอบคอ การสร้างความรู้ด้วยตนเอง การคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหา ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับข้อสอบชุดใหม่ก่อนใคร สวัสดีค่ะ